ด้อยค่าตรุษจีนอีกน่าจะจบเร็วกว่าเดิมใครอีกอะใครด้อยค่าตรุษจีนอีกอะกูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนอะ ฮะ กูด้อยค่าอะไรใครตรงไหนอีกอะ ขยันใส่ร้ายกูจริงๆกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะอะไรกันนักกันหนา พูดจริงก็รับไม่ได้เถียงไม่ได้ก็ตีโพยตีพาย มึงเถียงกูให้ได้สิกูเห็นแต่ละคนจะมาโวยวายอะไรกับกูว่าด้อยค่านั่นด้อยค่านี่เพราะว่าเถียงกูไม่ชนะก็เลยไปตีโพยตีพาย หาเหตุผลมาเถียงกับกูไม่ได้หาเหตุผลเอาสัจจะความจริงมาพูดไม่ได้ก็เลยตีโพยตีพายเริ่มใส่ร้ายป้ายสีกู เนี่ยปัญหาของคนในยุคปัจจุบันพอเวลาเถียงกูไม่ชนะก็ด่ากู เอามึงว่าจริงไหมล่ะถ้ามันเถียงกูชนะมันจะด่ากูไหมก็คงไม่ด่าแต่นี่มันเถียงกูไม่ชนะไง มันเลยด่า มันเถียงความจริงยังไงอ่ะ กูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนกูยังไม่ได้พูดเลยว่าตรุษจีนอะไรยังไงไม่ดียังไงกูไม่ได้พูดถึงเทศกาลตรุษจีนเลยกูพูดถึงเรื่องการไหว้ กูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนเทศกาลตรุษจีนก็มีหลายๆอย่างที่ดีนี่ หลายอย่างไม่ดีกูก็พูดสิกับการฆ่าสัตว์มันดีเหรอพระพุทธเจ้าสอนมึงเหรอ ถ้ามึงคิดว่าการฆ่าสัตว์ไปไหว้แล้วดีมึงก็ลาออกจากศาสนาไปสิกูพูดผิดตรงไหนล่ะ อาจารย์สอนมาให้ไหว้ตรุษจีนเลิกไหว้ได้แล้วก็ใช่ไงแล้วมึงไปไหว้กันทำไมล่ะ กูพูดประเด็นเรื่องการไหว้กูไม่ได้พูดเรื่องเทศกาลตรุษจีน คนจีนหลายคนไม่ไหว้ตรุษจีนมึงรู้กันหรือเปล่า เพื่อนกูหลายคนเป็นคนจีนแต่ไม่มีใครไหว้ตรุษจีนเพราะมันเป็นจีนยุคใหม่ มันไหว้คือมันไปเดินไปไหว้พ่อไหว้แม่มันที่มีชีวิตอยู่เอาเงินไปให้เขาเอาแต้เจียไปให้เขา เฮงเฮงไร้ใช้ไร้เหลียวชัยสีตัวถังสูงสูง อวยพรพ่ออวยพรแม่กงอาม่าเอาเงินไปให้เขาไปกราบไปไหว้ระลึกถึงบุญคุณ การที่เดินทางไปหาโคตรเหง้าสักการะที่ตายไปแล้วเขาเดินไปเคารพศพไประลึกนึกถึงไปทำบุญให้กับญาติสาโลหิต เขาไปทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับญาติสาโลหิตไม่ใช่ไปนั่งไหว้อยู่ใครพอใจในไหว้ในการไหว้ก็ไหว้ไป ใครไม่อยากไหว้ไม่ต้องไหว้มันเป็นแล้วแต่การตัดสินใจอาจารย์แค่พูดเป็นหนึ่งในตัวเลือกว่าไม่ต้องไหว้ ไม่มีความจำเป็นแต่ใครมีความจำเป็นก็ไหว้ไปสิ มันเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจใครอยากไหว้ก็ไหว้กูไม่ได้ห้ามนี่ แต่การบูชาการไหว้อย่าไปไหว้เพื่อให้สัตว์เดรัจฉานล้มตาย เพราะถ้าเรามีเจตนาทำให้สัตว์เดรัจฉานล้มตายเพื่อนำไปสู่การไหว้นั่นจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ใครไปบังคับเราว่าห้ามไหว้ ไม่ได้บังคับนี่อาจจะบังคับได้เหรอ ใครพอใจในการไหว้ก็ไหว้ใครไม่พอใจในการไหว้ก็ไม่ต้องไหว้ มันเป็นอะไรล่ะ ไม่มีสิทธิ์พูดเหรอ เดี๋ยวนี้ทุกคนประชาชนไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ในอะไรเลยเหรอ อาจารย์พูดในมุมของตัวเองผิดเหรอ อาจารย์บอกไม่จำเป็น ใครจะจำเป็นก็ทำไปสิ่งที่มันเป็นความไม่จำเป็นของตัวอาจารย์และอาจารย์บอกเฉพาะกลุ่มเฉพาะก้อนของตัวเองใครมีสิทธิ์มาห้ามอาจารย์พูด ถ้าอาจารย์บอกว่านาฬิกาไม่จำเป็นต้องแขวนประตูหน้าบ้านก็ได้แต่มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งออกมาว่าต้องแขวนประตูหน้าบ้านเอามึงต้องแขวนมึงก็แขวนไปสิแต่ใครไม่จำเป็นต้องแขวนก็ไม่ต้องแขวนไงก็แค่นั้นน่ะ มันจะเป็นอะไรล่ะ คือทุกวันนี้ไม่มีใครสิทธิ์มีวิพากษ์วิจารณ์อะไรเหรอ กูพูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมต้องเงียบเท่านั้นเหรอ พูดกระทบใครไม่ได้เลยใช่ไหมพูดความจริงก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกวันนี้มันจะอุดปากปิดปากกันอย่างเดียวเลยเหรอเกินไปหรือเปล่าสังคมทุกวันนี้ กูพูดในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลมึงจะอุดปากกูไม่ให้กูพูดเลยเหรอ กูพูดว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาปเป็นปาณาติบาตพระพุทธเจ้าสอนการไหว้เทพไหว้เจ้าไหว้ตรุษจีนที่เป็นไปเพื่อสัตว์เดรัจฉานล้มตายเป็นการบูชาการไหว้ที่เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเป็นวิสัยกูห้ามพูดเหรอ ทุกวันนี้มึงจะอุดปากห้ามกูสอนธรรมะกันแล้วเหรอ สังคมทุกวันนี้มันเป็นปัญญาอ่อนอะไรกันห้ามคนสอนธรรมเหรอห้ามคนสอนหลักสัจจะความจริงเหรอ มันตลกเกินไปหรือเปล่า แล้วกูบอกว่าการเผากระดาษการเผากงเต็กมันไม่จำเป็นต้องเผาเขาไม่ได้รับ กูผิดเหรอการที่กูพูดแบบนี้อ่ะ ใครจะเชื่อว่าได้รับก็ทำไปสิ ใครเขาห้ามมึงล่ะกูห้ามความคิดพวกมึงได้เหรอไม่ได้ไม่ได้มึงก็ห้ามความคิดกูไม่ได้ในเมื่อความคิดกูบอกว่ามันไม่ได้ มึงห้ามกูได้เหรอคือมึงต้องบีบคอกูมันได้อ่ะแล้วกูต้องพูดตามมึงว่าได้ตามมึงด้วยเหรอ ทำไมกูต้องทำตามความพอใจใครในเมื่อกูมีความคิดความเห็นแบบนี้กูก็มีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์อย่างสุจริต กูบอกว่าเครื่องรางของขลังไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตถ้ามึงเห็นว่ามีผลมึงก็ทำไปสิ แต่ส่วนใครเข้าใจกูเขาก็ทำตามกูไงก็แค่นั้นเองมึงมาห้ามกูพูดได้ด้วยเหรอ แล้วมึงจะมาหาว่ากูด้อยค่า กูพูดไปตามความเป็นจริงมึงจะมาบอกว่ากูด้อยค่าได้ยังไง กูบอกในความเห็นว่ากูเป็นอย่างนี้ก็คืออย่างนี้กูคิดว่าอย่างนี้ก็คืออย่างนี้ กูให้เหตุผลอย่างนี้ก็แค่นั้นเองมึงจะอยากเชื่อก็เชื่อมึงจะไม่อยากเชื่อก็ไสหัวออกไป ก็แค่นั้นน่ะมันเป็นอะไรอ่ะกูไม่เข้าใจเพื่อ กูให้เหตุผลมึงจะทำตามไม่ทำตามมันเป็นเรื่องของมึงมึงไม่มีสิทธิ์มาด่ากูเลย ไม่มีสิทธิ์มาด่ากูว่ากูด้อยค่าใครเพราะกูมีสิทธิ์ที่จะพูดกูมีสิทธิ์ที่จะสอนคนที่เขาต้องการจะฟังกูส่วนใครไม่ต้องการฟังเดินออก มันยากอะไรวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ เหมือนกูบอกว่า อะไรดีอ่ะ เฮ้ยการกินน้ำอัดลมมันไม่ดีนะ และอีกกลุ่มที่กินน้ำอัดลมก็ออกมาด่ากูมึงด้อยค่าน้ำอัดลมเหรออ้าว ก็กูบอกว่าน้ำอัดลมมันไม่ดีมึงบอกว่าดีเมื่อแดกต่อไปสิกูบอกไม่ดีกูก็เลิกแดกใครเห็นตามทำได้ว่าไม่ดีก็เลิกกินก็แค่นั้นเอง ทุกวันนี้หมอบอกน้ำโค้กไม่ดีกูไม่เห็นบริษัทไทยน้ำทิพย์จะออกมาฟ้องร้องหมอเลย มึงว่าไหม หมอบอกว่าน้ำตาลเป็นพิษ สามารถทำให้คนป่วยเป็นเบาหวานนำไปสู่ความตายกูไม่เห็นโรงงานผลิตน้ำตาลจะออกมาฟ้องร้อง โรงพยาบาลมาฟ้องร้องหมอเลย ใช่หรือเปล่า มึงดูความปัญญาอ่อนของคนในสังคมทุกวันนี้นะมึงฟังเหตุผลตรรกะดูว่ามันจริงไหม การถือโทรศัพท์นานเกินไปไม่ดีการเล่นโทรศัพท์นานเกินไปไม่ดีจะมีผลต่อสายตากูไม่เห็นโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo Vivo iPhone จะออกมาฟ้องร้องคนที่พูดเลย ใช่หรือเปล่า มันแล้วแต่เจ้าตัวไงใครทำก็รับผลของการกระทำของตัวเองไปคนมีหน้าที่ในการตักเตือนก็เตือนไปตามเหตุตามผลเตือนไปตามหน้าที่ของตัวเองที่เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเขาก็เตือน ก็เตือนกันไปก็แค่นั้นเองมึงมีสิทธิ์อะไรมาห้ามกูให้เตือนใครล่ะมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อะไรใช้ช่องทางทางกฎหมายอะไรมาเตือนมาห้ามกูว่ากูห้ามทำอันนั้นกูห้ามทำอันนี้ กูห้ามพูดอันนั้นห้ามห้ามห้ามอันนั้นอันนี้ใครจะห้ามกูได้ไหนตอบมาสิ มันตลก สังคมทุกวันนี้มันปัญญาอ่อนไปกันใหญ่แล้วเอาความเห็นตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วไปละลานชาวบ้านเขา กูไม่เคยไปละลานใครกูพูดของกูอยู่ที่นี่ แต่พวกมึงนะมันตีโพยตีพายไปกันเองกูพูดอย่างหนึ่งมึงก็ไปบ้าบอกันอย่างหนึ่งกูว่าอันนี้ไม่จริงมึงก็ดีดดิ้นกันแล้วไม่จริงแล้วยังไงมันมีจริงอ้าวก็มึงมีจริงมึงก็ทำของมึงไปสิมันเกี่ยวอะไรกับกูก็กูบอกไม่มีจริงอ่ะ กูไม่มีจริงกูก็พูดเฉพาะคนที่เชื่อไม่มีจริง ส่วนมึงมีจริงมึงก็พูดให้คนที่เชื่อว่ามีจริงก็มีไปสิมันก็ทำกันคนละไปหน้าที่ อ้าวมันจริงไหมล่ะมึงมาเดือดร้อนอะไรกับกูกูถามแค่เนี้ยการที่กูพูดกูก็พูดอยู่ที่บ้านของกู กูเดินไปบรรยายที่ไหนกูก็บรรยายเฉพาะในกลุ่มของกูใครจะรับฟังก็รับฟังใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำกูไม่เคยไปเอ่ยชื่อเอ่ยนามใครไปด่าทอต่อว่าใครเพื่อขัดผลประโยชน์ใคร กูไม่ได้มีเจตนาเจตจำนงในการไปขัดผลประโยชน์ใครกูมีหน้าที่ในการพูดตามหลักสัจจะความจริงให้เหตุผล เปรียบเทียบให้ฟังว่าได้ยังไงไม่ได้ยังไงดียังไงไม่ดียังไงเป็นเหตุเป็นผลยังไงไม่เป็นเหตุเป็นผลยังไงใครอยากจะเชื่อก็เชื่อใครไม่อยากจะเชื่อก็เดินหลีกออกไปไปทำในความเชื่อของตัวเองต่อไป มันจะเป็นอะไรกูไม่เข้าใจจะมาห้ามกูพูดทำไม ห้ามทำไม ไม่เข้าใจงงเพื่อ ตลกสิ้นดีเลยสังคมทุกวันนี้ มันอุดปากคนให้พูด และอีกหน่อยใครจะกล้าพูดกูถามแค่เนี้ย ถ้าไม่พูดแล้วใครจะรู้ความจริงเนี่ยมึงตอบกูสิ ถ้าไม่มีใครห้าม เนี่ยอย่างกรณีน้ำมันพืชกับน้ำมันหมูอ่ะ ฝรั่งบอกน้ำมันพืชดีกว่าน้ำมันหมู แต่ปัจจุบันทั่วโลกหูตาสว่างหมดแล้วว่ามันต้องการขายน้ำมันพืช คนทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้วว่าน้ำมันหมูมันทนทานแฟตกว่ามันไม่เป็นทานแฟตเหมือนน้ำมันพืช น้ำมันหมูให้คุณสมบัติของการอดทนความร้อนได้ดีกว่าน้ำมันพืช ไม่เกิดทรานแฟต มันมีอยู่ยุคหนึ่งคนออกมาพูดเรื่องน้ำมันหมูโดนด่าโดนฟ้องร้องโดนดำเนินคดีไปแบบแถบ แต่เขามีสิทธิ์ที่จะพูดจนวันนี้ทุกคนหูตาสว่างหมดแล้วว่าน้ำมันหมูดีกว่าน้ำมันพืช หูตาสว่างกันหมด เป็นยังไงล่ะความจริงมันทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ถ้าเราห้ามคนประเภทนี้ในการพูดความจริงเราจะมีโอกาสในการรู้ความจริงเหรอว่าน้ำมันหมูมันดีกว่าน้ำมันพืช ถ้ามันไม่มีคนให้ข้อมูลเราเลยเราจะรู้ข้อมูลจริงๆไหมว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เราจะรู้ข้อมูลไหมอย่างรัฐบาลทำอะไรปกปิดไว้สมมุติรัฐบาลไหนก็ไม่รู้นะไม่ใช่ว่ารัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง แล้วไม่มีคนออกมาเปิดเผยความจริงมันจะมีคนรู้ความจริงไหมว่าเขากำลังกดหลบซ่อนอะไรอยู่กำลังหมกเม็ดอะไรอยู่กำลังปิดบังอะไรอยู่เราประชาชนคนตาดำๆจะมีโอกาสในการรู้ไหมว่าอะไร แล้วเราจะห้ามหรือจะยับยั้งวันใดวันหนึ่งคืนใดคืนหนึ่งทันไหมว่าเขาจะทำสิ่งนั้นจะทำสิ่งนี้เราจะห้ามทันไหม ก็ไม่ทันเพราะอะไรเพราะเราไม่มีใครออกมาเปิดเผยไม่มีการรู้ความจริง ก็นี่ไงสิ่งที่กูกำลังทำอยู่ แต่คนฟังควรมีวิจารณญาณในการรับฟังเอง พวกเราทุกคนเป็นคนฟังต้องมีปัญญาต้องมีวิจารณญาณในการรับฟัง ต้องมีโยนิโสมนสิการใคร่ครวญก่อนว่าจริงไหม ทุกคนควรมีปัญญา ฟังอาจารย์มีเหตุมีผลไหมมีเหตุมีผลรับฟังต่อไปฟังอาจารย์ไร้สาระไม่มีเหตุมีผลเลิกฟัง ประเด็นมันมีแค่นี้เลยเราต้องเป็นผู้เลือกพิจารณาด้วยตัวเราเอง แล้วคนอื่นก็อย่าสาระแนไปฟังมันทำไม ไปฟังคนสันดานแบบนี้ อีพวกด้อมทุย พวกโง่ใครฟังอีคนตื่นทำพูดคือคนโง่ พวกมึงก็อย่ามาสาระแนกับเขา มึงอย่าไปเที่ยวด่าเขาว่าเขาเป็นด้อมทุยมึงอย่าไปเที่ยวด่าใครว่าฟังใครแล้วฉลาดหรือโง่ เพราะคนที่โง่ที่สุดคือมึงคือคนพูด เพราะมึงกำลังโอ้อวดตัวเองว่าตัวเองมาไม่ฟังเขาจึงฉลาด มึงมั่นใจได้ไงมึงฉลาดมึงน่ะคือคนที่โง่ที่สุด เข้าใจหรือยัง มึงเที่ยวด่าชาวบ้านเขาโง่มึงน่ะโง่ที่สุด มึงด่าคนอื่นว่าใครมาฟังกูเท่ากับโง่มึงน่ะตัวโง่เลย ชีวิตมึงไม่ได้ดีกว่าคนที่มานั่งฟังกูด้วยซ้ำไปแต่มึงกลับไปด่าเขาว่าโง่ เงินมึงเนี่ยยังลำบากลำบนในการใช้ชีวิตอยู่เลยแต่มึงไปด่าคนที่ร่ำรวยเงินทองบอกว่าโง่ มึงรู้หรือเปล่าระดับแต่ละระดับที่มาฟังกูมีใครบ้าง ทั้งปัญญาชน ตั้งแต่ล่างสุดยังบนสุดตั้งแต่แม่บ้านยาจกขอทานก็ฟังกูกูจะบอกให้ โน่นขึ้นไประดับกลางคนครูบาอาจารย์ยนระดับเจ้าคนนายคน ก็มีฟังกูตั้งมากตั้งมาย แล้วมึงจะบอกว่าคนเหล่านี้คือโง่มึงฉลาดอยู่คนเดียว ทั้งที่มึงยังเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังอยู่เต็มตัว ทั้งที่มึงไม่ได้มีชีวิตดีกว่าคนอื่นเขาเลยทั้งที่มึงยังมีปัญหาการเงินการงานชีวิตและครอบครัวอยู่เลย แต่มึงกลับบอกว่าตัวเองเป็นคนฉลาดคนที่มาฟังกูคือคนโง่ มึงก็คิดเอาว่าคนที่โง่คือใคร ทุกวันนี้ถึงขั้นจะอุดปากไม่ให้กูพูดแล้วกูพูดอะไรไม่ได้เลย หาว่ากูด้อยค่าสิ่งนั้นหาว่ากูด้อยค่าสิ่งนี้ พูดความจริงไม่ได้เลยใช่ไหมกูบอกว่าการไหว้ที่เป็นไปเพื่อการล้มตายของสัตว์เดรัจฉานไม่ควรแก่การไหว้ มึงกลับมากูมาด่ากูว่ากูด้อยค่าวันตรุษจีน วันตรุษจีนคือวันปีใหม่เกี่ยวอะไรกับการไหว้ไอ้เรื่องการไหว้มันเสริมเติมเพิ่มเติมขึ้นมา มึงไปดูประวัติศาสตร์สิตรุษจีนคือเทศกาลปีใหม่ของชาวจีน มันก็เหมือนตรุษไทย ศาสตร์ไทยศาสตร์จีนมันก็ลักษณะเดียวกัน ปีใหม่ของฝรั่งคือวันปีใหม่เขาดาวที่ผ่านมา1 มกรา ปีใหม่ของจีนคือวันตรุษจีนปีใหม่ของไทยคือวันสงกรานต์ ไอ้เรื่องการไหว้มันเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมา แต่วันจริงๆมันคือวันอะไรคือวันขึ้นปีใหม่ มันเกี่ยวอะไรกับการไหว้ใครพอใจในการไหว้ก็ไหว้ไป สงกรานต์คือคนไทยทุกคนต้องไหว้เหรอกูถามแค่นี้ถ้าไม่ไหว้เท่ากับไม่ใช่คนไทยเหรอ ใช่หรือเปล่าและตรุษจีนถ้าคนจีนไม่ไหว้เท่ากับคนจีนคนนั้นไม่ใช่คนจีนเหรอ เอากูถาม แล้วคนที่มีเชื้อจีนแต่นับถือศาสนาไทยนับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาอิสลามถ้าไม่ไหว้เท่ากับด้อยค่าคนจีนเหรอเท่ากับด้อยค่าวัฒนธรรมประเพณีเหรอกูถามหน่อยอ้าวตอบสิ มึงอย่าเอาบรรทัดฐานการไหว้มาเป็นที่ตั้งคนไม่ไหว้ไม่ใช่กับไม่เคารพ แต่เขาฟังอะไรเขากำลังเดินตามเหตุตามผลศาสนาอื่นแต่เป็นคนจีนเขาก็ไม่ไหว้เขาจะไหว้เพื่ออะไรล่ะก็ในเมื่อเขาไม่ได้นับถือศรัทธาใครนับถือศรัทธาก็ไหว้ไปสิใครไม่นับถือศรัทธาก็ไม่ต้องไหว้กูพูดผิดข้อไหนอ่ะพูดมาสิ กูถึงบอกนี่ไงว่าเถียงกูไม่ชนะก็ไปชักดิ้นชักงอทำตัวเป็นเด็กปัญญาอ่อนทำตัวเป็นเด็กอนุบาลป.2 ป.3 ไม่ได้ดั่งใจก็ด่าทอต่อว่าร้องกรีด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  นั่งชักดิ้นชักงอตามตลาดนัดเพื่อที่จะให้พ่อแม่เอาแต่ใจ อยากให้อุ้มเหรอกูไม่อุ้มมาแล้วกูจะถีบซ้ำด้วยซ้ำไป ทำตัวเป็นเด็กโข่งไปได้ ปัญญาอ่อน อย่างนี้ศาสนาอื่นเขาไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราเท่ากับเขาดูถูกพระพุทธเจ้าเราเหรอ เพราะเขาไม่รู้เพราะเขาไม่เข้าใจ มึงจะไปด่าว่าเขามาดูถูกเหยียดหยามพระพุทธเจ้าเราได้ยังไงในเมื่อเขาไม่เข้าใจเพราะเขาเชื่อศรัทธาในความเชื่อของเขา มึงยังเชื่อศรัทธาในความเชื่อของมึงเลย กูก็ศรัทธาในความเชื่อของกูมึงไม่ไปมีสิทธิ์ในการอะไรไปว่าเขา มึงว่าได้แต่ไม่มีสิทธิ์ไปสั่งห้ามเขามึงไม่มีสิทธิ์ไปยืนชี้หน้าด่าเขา มันเกี่ยวอะไรกัน สิ่งที่กูพูดกูมีสิทธิ์ทุกอย่างในการพูดกูมีสิทธิ์ในการเปรียบเทียบเปรียบเปยทุกอย่างแต่กูไม่ได้ไปยืนชี้หน้าด่ามึงนี่ ว่ามึงกำลังทำแบบนี้ไม่ถูก ทำแบบนี้ถูกกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ กูไม่ได้ไปยืนชี้หน้าเฉพาะเจาะจงตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งกูพูดไปตามเหตุตามปัจจัย เรื่องง่ายๆแค่นี้มึงยังเข้าใจกันไม่ได้กูละอิดหนาละอาใจกับสังคมประเทศนี้จริงๆ ปากบอกปกป้องศาสนาพุทธปากบอกกูทำลายศาสนาพุทธพวกมึงน่ะตัวทำลายศาสนาพุทธเลยกูจะบอกให้ กูไม่เห็นมีใครออกปกป้องหลักคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยอรรถด้วยธรรมสักคนมีแต่การค่อนแขวะมีแต่การใส่ร้ายป้ายสีมีแต่การด่าทอต่อว่ามีแต่การดูถูกเหยียดหยามมีแต่การบูลลี่ มีแต่การหัวเราะเยาะเย้ยไหนก่อนปกป้องศาสนากูเห็นหน้าตาแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครปกป้องศาสนาสักคน กูไม่เห็นมีใครเอาหลักธรรมพระพุทธเจ้ามาพูดกันสักคนมีแต่พูดจาค่อนแขวะไปวันหนึ่งคืนหนึ่ง แล้วกล้ามีหน้ามาบอกว่าตัวเองปกป้องศาสนา เถียงชนะกูไม่ได้ดังเทียบกับกูไม่ได้คนรู้จักไม่เท่ากับกูสอนธรรมะมาตั้งนานแต่ไม่มีใครรู้จัก โกรธกูละมั้งอิจฉาริษยากูขึ้นมาละมั้งอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูขึ้นมาเลยทีนี้ ไม่รู้มันเป็นอะไรกันนักหนา มันต่างคนต่างทำกันไปไม่ได้เหรอทำไมจะต้องมาวุ่นวายกับชาวบ้านเขา มาเจาะจงมาจี้หากูทำไมกูอยากรู้แค่นี้ มึงจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรวิพากษ์วิจารณ์ไปเลยไม่มีใครว่าอะไรมึง อย่าวิพากษ์วิจารณ์ทำไปแต่อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาอย่ามาบังคับว่าเขาต้องหยุดพูด อย่ามาด้อยค่าเขา มึงไม่มีสิทธิ์ กูยังไม่ด้อยค่ามึงเลย กูยังไม่เคยไปชี้หน้าด่าพวกมึงเลย กูยังไม่เคยเอาพวกมึงมาแขวนเลยว่าต้องอย่าทำแบบนี้สิกูยังไม่เคยหัวเราะเยาะเย้ยขำขันพวกมึงเอาพวกมึงมาล่ามาประจานในหน้าช่องกูกูยังไม่เคยทำด้วยซ้ำเป็นอะไรกันในสังคมทุกวันนี้ แล้วบอกปกป้องพระศาสนามึงปกป้องตัวมึงเองก่อนเถอะใจมึงยังปกป้องไม่ได้มึงจะไปปกป้องศาสนา การปกป้องศาสนาที่ดีที่สุดคือมึงเริ่มต้นปกป้องใจตัวมึงเองก่อนเมื่อมึงปกป้องใจตัวเองได้ปกป้องอกุศลในตัวเองได้นั่นแหละมึงจะเริ่มปกป้องศาสนาได้ ตัวมึงยังทำไม่ได้มึงจะไปปกป้องใคร เรียกแขกเรียกแขกเวลาด่าแล้วคนขึ้น ใครต้องการจะลงทะเบียนภาคปฏิบัติกับอาจารย์สมถวิปัสสนา วันเสาร์อาทิตย์ที่ 8-9 กุมภาพันธ์ เสาร์อาทิตย์ที่ 8-9 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นการจัดครั้งที่สอง จัดครั้งที่สอง บริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่ง ใครต้องการมาลงทะเบียน ID Line @ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ A วงกลม SATU ลงทะเบียนได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีหมด 2 วันใครจะมาวันเดียวก็ได้ใครจะมา2วันก็ได้เสาร์อาทิตย์ที่8กับ9กุมภาพันธ์ อาหารเช้าอาหารเที่ยงฟรีใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถขอสำรองที่พักโรงแรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย มาฝึกปฏิบัติกับกูมึงไม่ต้องเสียตังค์ฟรีหมด จบ ใครต้องการลงทะเบียน ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ตามที่เขาปักหมุดไว้ให้ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาร่วมกันฝึกสมถะวิปัสสนาใครมาวันเดียวลงทะเบียนวันเดียวใครมา2วันลงทะเบียน2วันจบ 8-9 กุมภาพันธ์ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิต หมอเสงประเทศไทยจบ ใครจะมา ID Line @ สาธุทำไมเขาไม่ปักหมุดแล้ววะ คนปักหมุดหายไปไหนแล้ววะ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU นี่ ตามที่ปักหมุดโพสต์ไว้ A วงกลม SATU A วงกลม SATU วันที่8ที่9กุมภาพันธ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถขอสำรองที่พักได้ นอนโรงแรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่เปิดรับบริจาคด้วยฟรีทั้งหมดอาหารเช้าอาหารเที่ยงฟรีหมด มาวันเดียวก็ได้มา2วันก็ได้แล้วแต่ให้ลงทะเบียนด้วยเพื่อจะทราบจำนวนคนจะได้สำรองอาหารได้ถูกต้อง จบ แล้วใครไม่มาใครจะยกเลิกลงทะเบียนไว้แล้วจะไม่มาช่วยกรุณาแจ้งยกเลิกด้วย จะได้รู้ว่าจริงมาจริงกี่คนจะได้เตรียมห้องพักถูกจะได้เตรียมที่เตรียมทางเตรียมอาหารถูก มันจะได้ไม่มากเกินไป สอนสมถะวิปัสสนา การปิดวาจาคือการไม่พูดใช่ไหมคะหรือเป็นการไม่พูดเพ้อเจ้อพูดหยาบปิดวาจาคือไม่พูดไง สำรวมวาจาพูดให้น้อยไง